กับพี่นานแอดโคซกเสียงหวานท่าทางเปิ้นก็ตึงรูปหล่อเป็นขวัญใจของแม่ของพ่อเปิ้นว่ารูปหล่อเสียงหวานขนาด
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวเมสุตังเอกังสมัยังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารันติเจตวันเน อานาปินทิกัสสะอาราเมอะทะโกวาสิโนมนุสสา สักขกามโมโหตุสาทโว โดลาสโปลิสตังไลอีตังสุตังอันวาสุตอันนี้จื่อว่านิพพานะสูตรอันมหาอนันตเถรเจ้า หากได้สดับรับฟังจากโมฆะตะวันขโอบแก้วแห่งตนผ่านแผ้วสัพพัญญูแล้วก็นำมาสำแดงแก่มหากัสสปะเถรเจ้าเมื่อเข้าสู่พระสมสังคายนาธรรมวันนั้น ว่าพันเต พระควาคาแด่มหากัสสปะเถรเจ้าอันว่าพระปิ่นเกล้าโพธิญาณเมื่อยังทรมานอยู่ป่าเจตวันโปรดปัญนาสสีโมในที่อยู่ตามกลางทรงว่าดังนี้สีลังนามกัตตพัง สีลังนะมาราคิตังเมตตากาโลนาโมทิตาอุเบกขานามากัตตัมพันติภิกขเว โดลาภิกขุตังหลายปุญญังนามาชื่อว่าบุญตังหลายปันติเตนะอันว่าผู้มีพยา หากเปิงกระทำแต่แลสีลังนามาอันว่าศีลอันนี้ผู้มีพยา เปิงฮักษาหือมันกุงแต่แลอันว่าเมตตากรุณาโมทิตาอุเบกขา ผู้มีพญาเปิงจำเริญ ภาวนาแต่แลนาภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลาย เหตุดังลือแรพระตถาคตกล่าวว่าหือตานฮักษาศีลและภาวนาอันจา หิโดยมีเตจาสัตตานามะจื่อว่าสัตว์ทั้งหลายในโลกย่อมวิปโยคแพ้พ้นสัตว์ทั้งมวลติมา
คือเอากับปัจจัยใส่ซอง
บังเกิดเอากำเนิดในสงสารย่อมมีกรรมปาปานบ่มันเตี้ยงรู้ความเงี่ยงเปปังแม่นจากมีพละกำลัง
เนาะ ปัจจัยใส่มันมาเงินอย่างนี้ถ้ามี ปัจจัยใส่ซองเนี่ยคือ ชอบ เขากลาง แล้วบอก
เพียงดังจ้างสารมีสัมปัตติแนบข้างมากเหลือลายก็ยังจักตายบ่เว้นบ่มีจ้องหลีกเล่นไปจากต่างตาย
ก็อยู่ร้อยแปดเลย
ประการหนึ่งนั้นภัยบ่อาจกฎหมายรู้ได้ยังปีเดือนวันยามตายเต้ามีแต่องค์พระมุนีนาย
เงินใส่ มันส่ง นั่นมันขึ้นมันส่ง ของนั้นแม่ร้อยห้าสิบ เขามีเงินแบบร้อย
สัมมาสัมพุทธเจ้าและอริยสงฆ์โคตรเงาอรหันตา
อันนี้อะไรแม่
เหตุนี้ผู้มีพญาจงพิจารณาหือที่หูรู้แจ้งตีเป็นแก่นสารคือสลาเข้าของและเตตาน เพื่อตัดยังมาเชลธรรมคำทนีอันจักไว้เป็นที่อุปธรรมเป็นปาเกยยังคือเขาห่อเป็นเสบียงต่อและต่างไป คงควายหาปัจจัยตั้งสี่เฮอแมนตีกองธรรมนั้นเตอภาการหนึ่งผู้บ่เอาเกี่ยวเจ้าตั้งสามภาการ เป็นที่เพิ่งอาศัยก็บ่อาจจักข้ามต่างไกลไกลย้อนกว้างคือบ่อาจข้ามต่าง วัฏสงสารนั้นแลนาภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลาย บุคคลาผู้ใดมีศีลห้าศีลแปดและศีลสิบรักษาภาวนา พรหมวิหารตั้งสี่จักมีอานิสงส์กรีสิบเอ็ดประการตามดังพระจินมานาเทศนาไว้ว่าสุขังสุปฏิสุขัง ปฏิภูชันติปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติอมนุสสา นังปิโยโหติอมนุสสปิโยโหติเตวตาลขันตินาสา อคิตวาวิสวา กามติโตวะทังจิตตังสมาธิยติโมขวันโนวิปัสสิสิติ อาสมุลหิกะลังกะโลติ อุตลีอปปติวาชันโต พรหมโลกุโปโคโหติอัฏฐกถาอันนี้อานิสงส์หากจี้จะใครว่าบุคลาผู้ใด เอาเมตตาเป็นตีเปิงจำเริญธรรมจู้คืนวันบ่ขาดยามลับก็หากเป็นสุขเหลือหลาย ตื่นขึ้นมาก็สบายจมจื้นบ่ฝันหลายหือตกใจแม้ไปตั้งใด ก็มีผู้ห่มละไข่ฝูงปีศาจน้อยใหญ่ปิยาแฝงเทวดาแฝงวงแวดเป่า ไปพญาปิดและหอกดาบนั้นเล่าบ่คาหือตายจิตใจมุ่งหมายเป็นสมาธิได้เร็วรีบด่วนใบนางงามแลบล้วนผ่องผิวใส สติบ่ลงไหลเมื่อจะกระทำกรรมมรณา กันสมปานยังบ่อาจถึงยังมาคาภละผลย่อมมีจันพรมเป็นที่เกิดอันนี้เป็นอานิสงส์ล้ำเลิศแห่งเมตตา เอกทัสสะรวมสิบเอ็ดข้อกล่าวโดยอันย่อๆปอเข้าใจความนี้แลนา ประการหนึ่งเล่าคนทั้งหลายมีอยู่สามจำพวกจำพวกหนึ่งมีโสตตัณหา มานะใส่ใหญ่ว่าจักกระทำบุญเฉพาะส่วนต่างๆจำพวกหนึ่งนั้นมีแต่โลภะมัจเฉรธรรมกำทนีเต้าห่มหีไว้บ่เตตาน ว่าจากหักษาแต่สิกขาบาลีศีลห้าและศีลแปดจำพวกหนึ่งนั้นก็บ่คดแขวดภาวนา บ่ใจปัญญาล่ำเปิงสังขารตัวเก่าเต้าว่ากึดเล่าจากหือตานฮักษาศีลก็บ่หันความจริงแจ้งจอดปล่อยหือโมหะขอบงำบังใจ ปนตั้งสามจำพวกนี้นาพวกใดจักไปลอดนิพพานก่อนนั้นจายโยตนังเตตินะสิลัง ลักขติบุคคลาผู้มีแต่หือตานและบ่ฮักษาศีลดังอันบุคคลาผู้นั้นมันเกิดมาจากนา เข้าของสัพปติจังมากมวลมีแต่หาราศีรูปเล่างามบ่ได้ซ้ำเป็นผู้ไล่ตัง กำลังและปัญญาก็บ่อาจจะข้ามดงนาและป่ากว้างคือบ่อาจข้ามต่างวัฏสงสารนั้นแล อันว่าบุคคลาผู้หักษาแต่ศีลอย่างเดียวบ่รู้กึดเหลียวจากหือตานและภาวนากันเขาเกิดมาจากนา ก็จักมีลูกงามสง่าเลิศเล่างามแต่หากำลังและสัมปติบ่ได้ก็บ่อาจจะข้ามป่าไม้คือ โคตาสงสารนั้นแลบุคคละผู้หือตานฮักษาศีลตว่าบ่ได้ภาวนา กันเขาเกิดมาจากนาก็บ่ตกถอยจ้าสัมปติมั่งมูลมีลูกไก่ก็งามดีสะอาดแต่ว่าไร้ขาดตังปัญญา คือบ่มีพยาเจงจอดบ่ส่องเจงลอดและตั้งธรรมบ่รู้ตั้งกรรมอันเป็นบุญและเป็นบาปเหมือนดังผู้มีกำลัง และเข้าของมาถมทองเต้าว่ามีตาตั้งสองหากบอดก็บ่อาจจักไปลอดเวียงแก้วนิรปานแล ภิกขเวดุลาภิกขุตั้งหลายบุคคละใจผู้มีพยา ปรารถนาใครถึงสุขสามประการเฮอมีศรัทธาหันเป็นข้อเก้าเจื้อใส่ในคุณแก้วเจ้าทั้งสามประการ สีลังหือฮักษาศีลห้าและศีลแปดตามตำนองสุดตาหือมันสดับรับฟังคำสอนของนักปราชญ์เจ้า ประการหนึ่งนั้นเล่าผู้จักฮักษาศีลหือได้หันจริงแบบเบาตามดังพระพุทธเจ้าเทศนา ว่ามูลแห่งศีลนั้นนามีห้าประการคือหิริคือมีความละอายต่อบาปโอตตัปปะมีใจสะดุ้งหยาบและเกรงกลัว ยังกำมืดมัวตั้งบาปขันติคือมีกำอดต่อสิ่งอันไร้หยาบนานาอันหนึ่งมีเมตตาบ่ขาดกรุณา เพื่อมีใจโมตุโหนาต่อสัตว์อันทรมานลำบากเฮือได้พ้นจากต่างทรมานผู้ใดมีธรรมห้าประการ นี้เล่าสิ่งก็จักมีลากเงามันเตียงบ่บิดเบืองเฟืองไว้ผู้นั้นก็จักมีสิ่งใสอยู่กับตัวนั่นแล ภิกขเวดุลาภิกขุทั้งหลายบุคคละผู้บรรลุลักษณะแห่งการทานการรักษาศีลและภาวนา หันพ้นตานก็เต้านับตานไปบ่ขาดแรงเตื้อก็บ่อาจได้ถึงสุขแต่ดีลีเป็นดังมหาเศรษฐีผู้เมีย มีเข้าของสิบแปดโกดนับเป็นโจกมั่งมนมีแต่ใดกระทำบดีเมื่อยามหนุ่มนางผู้เป็นเมียนั้นมีใจคุณโดยราคะและตัณหา ได้กระทำกาเมสุมิจฉาจารากับใจอื่นส่วนว่าใจผู้ผัวนั้นมีใจบ่จื้นตั้งธรรม ได้โลภเอาฝอยเงินคำกับคนอื่นที่ก้าขายกับตนมาอันหนึ่งก็ได้ขาดเมตตาคานกเกี่ยวน้อยเอาเลือดนกน้อยมาผสมยากันสองขาได้จุดที่ตายมรณาเมียนชาติก็ได้ไปเสวยวิบากเป็นตะวิสัย หาเสื้อผ้าโภชนะอาหารอันใดจักนุ่งใบและบัวละโภคบ่ได้แต่ว่ามีลูกสองยิงไว้สืบแตนเลือน ถึงค่ำลาเจือนมารอดพ่อแม่ก็มาบอกเออลูกทั้งสองถึงโตนั้นถ้าลงยังกองวิบากอันอดกันยากและอาหาร อาศัยในสุสานและป่าช้าบ่มีเสื้อผ้าป้องกายาขอฮือสองธิดาของพ่อแม่ฮือทานอุทิศแผ่บุญและไปหา พ้องเตอตีนั้นเขาตั้งสองพี่น้องก็มาจุกใจเขาของเป็นตานไปใจใจก็ยังว่าบ่ได้รับส่วนบุญตาน นางกุมารีตั้งสองพี่น้องก็ปากันลาจากห้องและเกหาปากันไปไว้สาพระพุทธเจ้า ก็ถามยังวิบากแห่งสองเท่าตั้งสองที่นั้นพระสัพพัญญูรู้แจ้งจอดทลัดทองอติตาจัดนี้ ก็เทศนาไขวิบากแห่งเศรษฐีฮือแก่นางกุมารีพี่น้องเป็นดังกล่าวแล้วแต่ห้องไปหลัง มานั้นแลนาก็เทศนาธรรมอันจักฮือพ้นยังกรรมวิบากฮือแก่นางกุมารีตั้งสอง ว่าฮือไปหาผู้จบทองแต่งเขียนยังธรรมนิพพานสูตรเป็นตาแล้วอุทิศบุญไปหา พ่อแม่ก็จะพ้นจากทุกข์แผ่อันเป็นเปตวิสัยจ้าและนาปุณทิวเสตกวันลุนมาลอดนางทั้งสองก็ได้ประกอบหาวัตถุและปัจจัย พร้อมกับดวงธรรมใส่จุวานิพพานสูตรไปตาแล้วอุทิศบุญสารไปหา ยังปิตาและมารดาผู้เป็นเพศก็ลวดได้พ้นจากเขตอบายได้กลับกายไปเกิดในจันฟ้าเลิศเมืองสวรรค์ ก็มีวันนั้นแลนาตุมเหภาควันตาตันตั้งหลาย มวลหมู่อันมาสดับอยู่ฟังธรรมก็เป็นบุญพลกรรมอันผเสริฐปาหือเกิดสวัสดี แม้นอุปกาสอุปาสิกาอุปาสิกาตั้งหลายมีใจภายจมชื่นเอาธรรมนิพพานสูตรนี้มายื่นยอดตาน ไปหาผู้อันอนิจจการไปไปนาก็จะเป็นบุญอังเข่งกาหือได้พ้นจากต่างทุกข์ยากแต่ดิลี เป็นดังมหาเศรษฐีสองผู้เมียนั้นและนาเตสนาวาสเนสา ธิกาธรรมเทศนา พหุโสตาปฏิภลาทินีปาปุณีสุในเมื่อแล้วธรรมเทศนาอันมีชื่อว่านิพพานะสูตรดวงพระเสริฐ ก็บังเกิดยังพละธรรมมากนักแก่บริษัททั้งสี่หมู่อันพร้อมหน้าอยู่และฟังธรรม พ้องก็ได้ถึงธรรมวิเศษมีประเภทว่าโสตาสกิทาคาอนาคา อรหันตาตามบุญสมภารแห่งตนอันได้กติกาธิการหอมยับมาแต่ก่อนก็มีวันนั้นแลนา นิธิตังขียาสังวันนานาวิเศษจากห้องเหตุนิพพานสูตรก็บังคมสมเร็จเสด็จ